สวัสดีค่ะ คุยหุ้นลงทุนง่ายๆ by พี่กานต์นะคะ วันนี้พี่กานต์มาหาลูกค้าเอาลิ้นจี่มาฝากนะคะ ก็มาแวะร้าน M9 นะคะ เป็นอยู่ในสวนมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีมะม่วงนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหุ้นกู้นะคะ หลายๆคนก็เห็นเรื่องของหุ้นกู้นะคะ แล้วก็พวกของเรื่องของหุ้นกู้สตาร์กนะคะ ที่มีการผิดนัดชำระหนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ เพราะว่าทำไมถึงช่วงนี้ถึงมีหุ้นกู้ออกมาเยอะนะคะ เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะคะทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยเขาก็เห็นว่าการกู้ดอกกู้จากสถาบันต่างๆนะคะ ดอกเบี้ยก็จะสูงขึ้นนะคะ แล้วก็แนวโน้มของดอกเบี้ยมันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะต้องทำให้ต้นทุนของการดำเนินงานของบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ บริษัทต่างๆนะคะ สูงขึ้นนะคะ เพราะว่าต้นทุนดอกเบี้ยก็ถือเป็นต้นทุนส่วนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นบริษัทต่างๆ ก็เลยมีการทำออกเรื่องของหุ้นกู้ออกมานะคะ หุ้นกู้นะคะก็จะมีการจัด credit rating นะคะ ก็จะมีให้อันดับนะคะ credit rating นะคะ ก็จะมี Triple A A บวก A ธรรมดา B บวกนะคะ B นะคะ BB อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็ต้องดู Triple ดูเรื่องของควรจะเลือก B บวกขึ้นไปนะคะ หรือว่า A ได้ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในส่วนนี้มันจะคำนึงถึงเรื่องของ default risk นะคะ default risk ก็คือความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้ เพราะว่าในหุ้นกู้เนี่ยจะระบุมานะคะว่าจะมีผลตอบแทนให้เรานะคะ ทุก 3 เดือนหรือทุก 6 เดือนนะคะ ให้เท่าไหร่นะคะ เขาเรียกคูปองนะคะ แล้วในส่วนนี้เนี่ยก็จะมี discount rate คือสมมุติว่าตราไว้หน้าตราสารหนี้ไว้ 1,000 นะคะ อาจจะซื้อในราคา 900 บาทนะคะ พอครบสัญญานะคะ 3 ปี 5 ปี คืนให้ 1,100 นะคะ ราคานี้เขาเรียกว่าราคา discount rate นะคะ แล้วก็เวลาคำนวณเนี่ยมูลค่าที่แท้จริงของหุ้นกู้นะคะที่ออกมาเนี่ยพี่กานต์ก็จะต้องเรียนเหมือนกันนะคะ วิธีคำนวณหุ้นกู้ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่สอนคำนวณเรื่องของหุ้นราคาหุ้นกู้ อันนี้ที่เหมาะสมคือราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วมันจะลงลึกไป แต่เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของ default risk นะคะ คือความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้นะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าหลาย ๆ บริษัทนะคะออกมาคือราคาสูงมาก ดอกเบี้ยสูงมากนะคะ คือมีคูปองให้เยอะนะคะ แล้วก็ discount คือจาก 1,100นะคะ หน้าตั๋วเหลือกลายเป็น 850 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือ 900 นะคะ เราก็ต้องดูนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดบริษัทที่ไม่มีความมั่นคงเนี่ย ก็จะมี discount คือราคาที่จ่ายลงเงินต้นไปเนี่ยก็จะถูกนะคะ เป็นการ ดึงดูดนะคะ ให้นักลงทุนเข้าไปลงทุนนะคะ เหมือนกับพันธบัตรรัฐบาลของบางประเทศนะคะ ประเทศที่กำลังจะล้มละลายเนี่ยดอกเบี้ยสูงมาก แต่ถามว่าใครจะกล้าที่จะเอาเงินไปลงทุน นะคะ ตอนนี้เราก็ถ้าเราอยากจะลงทุนในหุ้นกู้นะคะ มีเงินเย็นๆนะคะ เราก็ต้องดูนะคะว่าบริษัทเนี้ยมีความน่าเชื่อถือไหม credit rating ของที่เขาให้นะคะ ของหุ้นกู้ตัวเนี้ยมันเท่าไหร่ นะคะ ก็จะมีบริษัท ที่ให้ เรตติ้งนะคะ พวก TRIS Rating นะคะ เราก็ต้องดูนะคะ คูปองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือระยะเวลานะคะ พอระยะเวลาที่มันยาวเนี่ย มันก็จะทำให้โอกาสที่นัดผิดนัดชำระเบี้ยก็จะสูงขึ้นนะคะ แล้วอย่างหนึ่งคือเราก็ไม่รู้ว่า 5 ปีอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมี เหตุผลที่เราต้องเอาเงินไปใช้หรือเปล่า เราต้องแบ่งสรรปันส่วนเงินให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าระหว่างทางเนี่ยเราเกิดจะใช้เงินก่อนนะคะ เราจะขายเนี่ยมันก็จะหาคนซื้อยาก ส่วนใหญ่จะขายในตลาดรองนะคะ จะเป็น secondary นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหาคนซื้อยาก นะคะ ก็ ฝากให้คิดนะคะว่าเราจะ เลือกลงทุนนะคะในหุ้นกู้ยังไงนะคะ ก็เป็นการบ้านนะคะก่อนที่จะลงทุนหุ้นกู้นะคะค่ะ ก็ใครอยากจะสอบถามเรื่องของการลงทุนหรือว่าเรื่องของประกันก็สามารถทักมาสอบถามได้มีประกันชีวิตประกันวินาศภัยพวกประกันรถประกันไฟก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ